สวัสดีครับคุณผู้ฟังทุกท่านยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการเรื่องเล่าเคล้าตำนาน วันนี้ครับวรรณกรรมขนหัวลุกของครูเหมเวชกรเช่นเดิม ขอเสนอในตอนที่มีชื่อว่าไปจับจิ้งหรีด อีกตอนหนึ่งในเหตุการณ์ผจญกับปีศาจของนายทองคำเมื่อตอนลุงที่ตำบลท่าหลวงที่ส่งทองคำมาฝากไว้กับญาติห่างๆในบางกอกเพื่อเรียนหนังสือต่อและก็เรียนจบแล้วโดยสมบูรณ์แต่ยังไม่มีงานทำได้จดบันทึกไว้อย่างละเอียด ชีวิตคนหนุ่มที่ไม่มีงานทำนี่มันช่างน่ารำคาญนัก ถ้าหากเป็นหนุ่มที่มีบิดามารดาร่ำรวยก็จะเป็นไรไป งานก็ดูจะหาง่ายด้วยซ้ำไป ถึงไม่มีงานทำก็ยังอยู่อย่างสบายๆ แต่สำหรับหนุ่มอย่างผมนี่นะสิแย่ ผมอาศัยเขาอยู่เขานอน และซ้ำอาศัยข้าวสุกเขาด้วย จะเป็นหนุ่มที่ไม่น่ารำคาญอย่างไรได้ อาศัยเจ้าบ้านที่รับฝากผมไว้จากลุงหมอที่ท่าหลวงเขาชอบผม โดยผมทำตัวเป็นลูกผู้หญิงเข้าครัวหุงข้าวต้มแกง ตักน้ำรีดผ้าแทนผู้หญิงได้ การอาศัยเขาอยู่จึงไม่มีการขุ่นมัวระคายใจต่อเจ้าบ้านเลย แต่เรื่องงานที่จะทำนี่นะสิครับยาก เพราะในสมัยนั้นไม่นิยมทำงานหน้าร้าน และทั้งร้านก็มีน้อยแห่ง คนไทยทุกคนสมัครใจเป็นข้าราชการ ใครมีเส้นมีสายดีก็เข้ากระทรวงนั้นกระทรวงนี้ไปเลย แต่สำหรับผมนี้ นึกดูถึงหลักธรรมดาก็แล้วกัน ลูกของเจ้าของบ้านที่เรียนมาพร้อมกับผม เขาย่อมต้องทำงานก่อน จะได้ช่วยเป็นกำลังแก่บิดามารดา แต่ผมผู้อาศัยจะไปเข้ากระทรวงพร้อมกันได้อย่างไร อีกประการผมได้พึ่งงานของเขาทางบ้าน ถ้าผมไปทำราชการเสียเขาจะใช้ผมได้อย่างไรกัน เช้าก็ไปเย็นก็กลับ จะช่วยงานบ้านก็ได้ตอนเย็นค่ำ ฉะนั้นการยังไม่มีงานทำของผมจึงไม่ใช่ของน่าแปลกแต่อย่างใด เพราะมันมีเหตุผลอยู่อย่างนี้ การแต่งกายก็เพียงกันไม่ให้ใครคิดว่าขอทานเท่านั้น เรื่องจะแต่งตัวเทียบกับเพื่อนฝูงบ้านใกล้เรือนเคียงอย่าได้คิดเลย ไม่มีโอกาสอย่างแน่นอน การเที่ยวเตร่มีบ้างบางคราว รีบทำอะไรให้เสร็จแล้วก็ไปได้ เจ้าบ้านพอให้สตางค์บ้างอย่างเด็ก กินข้าวก็ไปเที่ยว ไม่ว่างานวัดงานปีอะไร เรื่องจะกินขนมหรือพิเศษนั้นไม่มีเลย มีสตางค์ที่ให้อย่างเด็กไปเพียงค่าน้ำแข็งกับน้ำหวาน ผมจึงไม่สมัครใจไปเที่ยวไหน เพียงพูดคุยคบหาสมาคมกันแถวบ้านใกล้ บ้านอยู่แถวราชดำเนินก็ออกมานั่งเล่น เมื่อหมดงานแล้วที่เก้าอี้ใต้ต้นมะฮอกกานีที่รัฐบาลตั้งเรียงรายไว้ให้ผู้สัญจรไปมา ในตอนค่ำวันหนึ่งพวกเราสามสี่คน ที่จัดว่าเป็นพวกคลั่งภาพยนตร์ก็ออกมาคุยกันที่เก้าอี้ราชดำเนิน ทั้งๆดูมาแล้วก็อดจะบรรยายคุณความดีพระเอกหนังไม่ได้ แต่เอ่ยถึงตัวผู้ร้ายแล้วเกลียดเข้ากระดูกดำ สมัยนั้นเป็นภาพยนตร์เงียบ มีแตรวงบรรเลง เวลาต่อยกันแตรจะทำเพลงเชิดหูดับตับแตก เรานิยมนายโรงเอกเข้ากระดูก นึกเอาเป็นจริงเป็นจังว่าเขาต่อยกันจริงๆ จึงนิยมว่าเล่นสมเป็นลูกผู้ชาย ในสมัยนั้นการชกต่อยจะต้องยกให้นายเอ็ดดี้โปโล เป็นพระเอกล่ำสัน มะขามข้อเดียวสามารถต่อยชนะคนหกเจ็ดคนได้ เรื่องจะถูกผู้ร้ายต่อยสลบนั้นไม่มีเลยสำหรับพระเอก ถ้าเข้าตาจนก็คือผู้ร้ายแอบตีหัวข้างหลังเท่านั้นถึงจะฟุบ ส่วนนายฮูดกิมสันนั้นเป็นแผนกคาวบอย ต่อยเก่งมีเล่ห์เหลี่ยมดี ด็อกเตอร์รันผมยาวก็อีกผู้หนึ่ง เล่ห์เหลี่ยมการต่อสู้หลักแหลมนัก เป็นที่ถูกใจพวกเราในสมัยนั้นอย่างประทับใจ จะเป็นท่าทางการต่อยมวยหรือการต่อสู้ยูโดผสมกับมวยหมัด เราพยายามจำกันนัก พระเอกในหนังท่าทางอย่างไรเราก็ทำได้เหมือนแทบทุกคน ใครยังทำไม่แนบเนียนก็ผลัดกันทำจนใกล้เคียง มีการฟิตตัวกันจนล่ำสันไปตามๆกัน เวลาเล่าถึงว่าตอนนั้นๆ นายด็อกเตอร์รันทำเล่ห์หลอกผู้ร้ายให้หลวมตัวแล้วใช้วิชายูโด เหวี่ยงเอาหงายไปคว่ำไป เรามักจะอุปโลกน์ใครสักคนเป็นผู้ร้ายแล้วเราก็เหวี่ยงล้มไปจริงๆ ซึ่งนับได้ว่าทำได้เหมือนและว่องไว หานึกไม่ว่าคนที่อุปโลกน์เป็นผู้ร้ายนั้นจะขัดจะยอกอย่างไร เพราะไปคิดเอาว่าผู้นั้นคือผู้ร้ายจริงๆ ในจำนวนสมาคมของเราควรจะกล่าวอีกคน คือเด็กชายบุญช่วย นายคนนี้คือศิษย์ตัวฉกรรจ์ของด็อกเตอร์รันเลยทีเดียว ยืนคุยกันเผลอๆ นายบุญช่วยจะต้องใช้วิชาด็อกเตอร์ขัดขา หรือจับเพื่อนรุ่นเดียวกันเหวี่ยงไปด้วยยูโดเสมอ ศิษย์นายเอ็ดดี้และด็อกเตอร์ผู้นี้ไม่สนใจการเรียนหนังสือเลย สอบตกเป็นประจำ ผู้ใหญ่ตามใจ มีเงินมีทองใช้สบาย หนีโรงเรียนบ่อย จนต้องถูกคัดออกมาอยู่บ้าน และเข้าโรงเรียนตามโรงหนัง ในคืนนั้น การคุยของพวกผมกับเพื่อนรุ่นเดียวกันต้องชะงักลง เพราะศิษย์นายเอ็ดดี้ ด็อกเตอร์รันรุ่นจิ๋ว ตรงเข้ามาอย่างบริษัทเรา โดยส่งเสียงมาก่อน แหม พี่คำ ออกมาไม่บอก เขาพูดเมื่อมาร่วมวงแล้ว พี่คำออกมาข้างนอกเสียนี่ เมื่อกี้ฉันทุ่มไอ้อู๊ดลงไปแอ้งแม้งเลย พูดแล้วหัวเราะอย่างภูมิใจ ทำไมล่ะ ผมถาม เพราะกลัวเพื่อนรุ่นจิ๋วจะเก้อ เพราะแกโผล่มาก็นำเรื่องหมัดมวยมาคุยทีเดียว ไอ้อู๊ดมันอวดดี มันจะผลักฉันลงน้ำที่คูสะพานนั่น ฉันเลยเอี้ยวตัวเหวี่ยงด้วยสะโพกลงน้ำเลย เล่นกับใครไม่เล่น เล่นกับด็อกเตอร์รัน ไหวไม่ทันก็โดนดีเท่านั้น เพื่อนรุ่นเดียวกับผมพูดสนับสนุน นายบุญช่วยยิ้มอย่างพอใจ ยืนกอดอก พยายามเบ่งกล้ามแขนให้นูนขึ้น ประกอบความเก่งกล้า แต่การเบ่งท่าทางเป็นไม่นาน คางคกตัวหนึ่งโดดไล่แมลงมาโดนหลังเท้านักต่อยเข้า นักต่อยตกใจกระโดดเหยงไป พวกเราฮากันคืนใหญ่ ราศีทางหมัดๆมวยๆหมดไป นายบุญช่วยก็เปลี่ยนเรื่องการไปจับจิ้งหรีด เพราะว่า นอกจากภาพยนตร์แล้ว นายนักต่อยรุ่นจิ๋วนี้นิยมจิ้งหรีดนัก ที่เขาออกจากบ้านมานี่ก็เอากระป๋องเล็กเตรียมมาด้วย จับจิ้งหรีดที่โดดอยู่โคนเสาไฟฟ้า จับมันทำไมวะไอ้จิ้งหรีดตัวเปียกๆพันนั้น ผมว่า ไม่เห็นมันจะใหญ่สักตัวนี่พี่ ไอ้ใหญ่ๆอย่างที่เขากัดกันที่บ่อนน่ะ เขาไปจับกันที่ไหนน่ะ โน่นทุ่งพญาไทหรือทางรถไฟถึงจะตัวเบิ่มๆ แหม ไอ้อย่างนั้นทำไงถึงจะได้มันล่ะพี่ เอ้า ก็ไปจับเอาสิวะ ไปไม่ถูกนะสิ พี่ไปจับกันไหมล่ะ โอ้ย ขี้เกียจเดิน พูดแล้วก็บิดขี้เกียจ ไปก็ไปนะ นายแปลกผู้ซึ่งจัดว่าเป็นหนุ่มใหญ่กว่าพวกเรารวมคุยกันอยู่ด้วย ออกปากเห็นดีตามเจ้าบุญช่วย อยู่ก็ไม่ได้ทำอะไร ไปเดินเล่นกันเถอะน่าพ่อคำ ผมหยุดคิดชั่งใจอยู่สักครู่ เพราะอยากจะกลับเข้าไปดูหนังสืออีก แต่ขัดอ้อนวอนไม่ไหว ทั้งการเที่ยวอย่างนี้ก็ไม่เสียสตางค์ ผมถามวงคุยดูไปไม่มีใครไป มีเด็กอีกสองคนขอไปด้วย เราเลยได้รวมพรรคพวกเป็นห้าคน เครื่องจับอุปกรณ์จิ้งหรีด นายแปลกเป็นผู้รู้และชำนาญจึงเป็นผู้จัดหาให้ครบถ้วน เราเดินคุยกันไปเรื่อยๆจนถึงสะพานยมราช ต้นทางที่ประสงค์ไว้จะจับตามทางรถไฟแล้วจะโอบเข้าทุ่งพญาไท เมื่อมาแล้วก็จะเอากันอย่างเอกเลย พอเลี้ยวเข้าทางรถไฟเท่านั้นเสียงร้องกันแซดไปหมด เจ้าช่วยครางออกมาอย่างตื่นเต้น รีบเตรียมจะจุดใต้ เดี๋ยวเถอะวะไปลึกๆอีกหน่อยมีถมไปนายแปลกว่า ข้างหน้าเรามีแสงไฟเป็นดวงๆวอบแวบไปหมด มีพวกที่หาจับอยู่ก่อนเราหลายคน เราเดินลึกเข้าไปอีกสักสามเส้น พวกที่หาอยู่ก่อนก็หนีพวกเราไป เขาบ่ายหน้าลงท้องทุ่งเลย คงจะมีแต่ตัวโตๆกว่าทางรถ เถอะน่าทางรถนี่แหละถมไป เขาไปกันหมดเราหาสบายดี นายแปลกว่า พวกเราจุดใต้ทุกคน ลงมือหาตามเสียงร้อง ราวๆห้านาทีจับได้สองสามตัว ทุกคนจับได้จิ้งหรีด เว้นแต่บุญช่วยยังไม่ได้ มันหลุดไปหมดบ่นพึมเลย มันร้ายแฮะ โดดเร็วกว่าจิ้งหรีดตามเสาไฟฟ้ามาก เจ้าช่วยว่า นั่นมันจิ้งหรีดเล่นไฟนี่โว้ย ก็จับง่าย <laughs> ผมว่าแล้วหัวเราะ ย้ายที่เถอะนะ ที่นี่ซวยแฮะ หลุดเรื่อย เมื่อกี้ก็หลุดไปสองตัวเท่านิ้วก้อย ช้าๆ เจ้าเป็ดจิ้งหรีดไอ้แอ๊ดตัวเท่านิ้วก้อย นายแปลกว่า ไปเถอะ ไปก็ไป ข้างหน้าเสียงร้องโตๆอยู่ นายแปลกพูดอะไรเราก็เชื่อ เพราะเขาชำนาญทางนี้ เวลาล่วงเลยไปกี่ทุ่มแล้วเราไม่รู้เลย เพราะไม่มีนาฬิกาจะดู เที่ยวค้นหาจิ้งหรีดไปอย่างสนุก ดวงไฟที่เห็นในทุ่งก็หมดไปแล้ว เขาคงไปหาทางอื่นหรือไม่ก็กลับกันหมดแล้ว พวกเราไม่ได้มองดู เราเห็นมีไฟอยู่ดวงหนึ่งที่ตรงเสาไฟข้างทางรถไฟ ที่มีตัวอักษรวอแหวนอยู่ยอดเสา ซึ่งหมายถึงว่า ถ้ารถถึงตรงนี้ให้เปิดหวูดหรือหวีดทำนองนั้น เดินผ่านมาเห็นเด็กชายคนหนึ่งกับผู้ใหญ่สองคนกำลังตะครุบกันอยู่ปุ๊บปั๊บ เราไม่เอะใจใส่เดินเลยไป จนกระทั่งถึงสะพานเล็กๆที่รถไฟข้ามร่องน้ำเล็กๆที่ท่าจะดี เราจึงหยุดตั้งใจจะหาตรงนั้น กำลังเงี่ยหูฟังเสียงของมัน ก็พอได้ยินเสียงเด็กร้องด้วยความตกใจขึ้นทางเบื้องหลังที่เราผ่านมา เราทั้งหมดตกใจเช่นกัน หันหน้าไปทางนั้นราวกับนัดกันไว้ เด็กน้อยวิ่งถือไต้ตรงมาหาเรา เปลวไต้ริบหรี่แทบดับเพราะความเร็วที่วิ่งมาสุดเหยียด พวกเรานิ่งอั้น เพราะไม่รู้ว่าเด็กวิ่งมาทำไมและตกใจหนีอะไร เด็กนั่นวิ่งมาถึงเราก็ล้มฟุบกอดขาผมก้มหน้ามุดพูดไม่ออก เหตุการณ์อันไม่นึกไม่ถึงก็เกิดขึ้นกระนี้ พวกเราทั้งหมดตะลึงงัน เราจำได้ว่าเด็กชายที่นั่งหาจิ้งหรีดอยู่กับผู้ใหญ่สองคนที่เสาวอที่ผ่านมาตะกี้ นานพอใช้ที่ผมจะได้สติ ปลุกเด็กที่กอดขาอยู่ เด็กนั่นมีอาการสั่นเทากอดขาแน่น ผมค่อยๆแกะแขนเด็กออกแล้วพวกเรานั่งล้อมรอบแสงใต้สว่างโพลง เป็นอะไรวะหนู นายแปลกถาม ผีหลอกครับ มันตอบพร้อมกับค่อยหันไปดูทางที่วิ่งมาแล้ว ฮะ ผีหลอกเชียวหรือ ผมถามแล้วหัวเราะ นายแปลกก็หัวเราะด้วย และแถมท้ายด้วยนายเอ็ดดี้หัวเราะตามแสดงความขบขัน แต่เด็กอีกสองคนไม่หัวเราะและขยับตัวเบียดเข้ามา ผีที่ไหนกันเล่า นายแปลกพูดแล้วหันไปทางที่เด็กบอก ก็เรามากับผู้ใหญ่ไม่ใช่หรือ ผมถาม เปล่าครับ ผมอยู่คนเดียว ชั้นแรกผมตามคนอื่นมาแล้วเขาไปข้างหน้ากันแล้วหายไปหมด มันหลอกยังไง ลองเล่าไปสิ ผมถามแล้วหัวเราะ เพราะเรื่องผีๆสางๆ ผมผจญมามาก คิดว่าเจ้าตัวเปียกนี่ตาฝาด เพราะเด็กๆจะเห็นอะไรเป็นผีไปหมด เอ๊ นึกออกละแฮะ นายแปลกว่า พวกจับจิ้งหรีดนั่นแหละ เห็นเด็กมายุ่งก็เลยทำผีหลอกไล่ให้ไปเสีย เพราะเด็กอยู่ทำจิ้งหรีดตื่นหมด ท่าจะใช่แน่ ผมว่าแล้วถามเล่นๆว่า มันหลอกอีท่าไหนวะ มันไม่ได้ทำยังไงหรอกครับ ผมเงยหน้าก็เจอเข้า อ้าว พอเจอเข้าก็ว่าผีเลยเชียวหรือ นายแปลกพูด หน้าตามันเป็นหัวกะโหลกนี่ครับ นายแปลกหัวเราะคลืน เพราะรู้ว่ามันไม่มีอะไรมาก เพียงเอาหน้ากากมาสวมเข้าเด็กก็วิ่งไป แต่การเล่นอย่างนี้มันรุนแรงเป็นอันตรายกับเด็กมาก อาจจะถึงขั้นจับไข้เพราะดีฝ่อได้ ไปดูกันทีรึ นายแปลกว่า ไปก็ไป ผมตอบและทำท่าจะไป เจ้าพวกเด็กของเราทั้งเก่าและเด็กใหม่ชักอลวนเบียดเสียดกันยกใหญ่ เกาะหน้าเกาะหลังกันพะรุงพะรังแทบจะเดินไม่ได้ มียกเว้นคนเดียวคือนายเอ็ดดี้ ยืนกอดอกท่าทางแบบเบ่งของเขาตามเคยและพูดว่า ไปก็ดี ถ้าพบว่าหลอกเด็กเล่นเอาใต้ทิ่มหน้าเลย ในที่สุดเราก็ได้มาถึงต้นเสาวอด้วยความลำบาก ที่เจ้าเด็กเกาะกันระนาว เพราะเหตุเกิดขึ้นมันห่างกันมาก ถ้ามีใครจะหลอกเด็กก็แอบหลบไปแล้ว ที่นั่นก็มีแต่ความว่างเปล่าและเงียบสงบ ถ้าพบตัวพี่คำตุ้งให้สลบเลย ศิษย์นายเอ็ดดี้สนับสนุน ฉันจะกอดขามันไว้ พี่ชกให้สบายเอาให้อยู่หมัดเลยนะ มันเป็นลูกไม้ที่ด็อกเตอร์ลันเคยใช้กับผู้ร้าย คือให้ลูกน้องไปหมอบอยู่หลังคนร้าย แล้วพระเอกชกผู้ร้ายเซตั้งหลักไม่ได้ เพราะขาติดเลยถูกชกหมัดเดียวอยู่ เขาพูดแล้วดึงกางเกงขาสั้นให้ทะมัดทะแมงแบบคาวบอย เด็กอื่นไม่คิดจะสู้ตาวาวไปตามกัน และเกาะผู้ใหญ่เราสองคน เจ้าช่วยยืนก๋า เตรียมเข้าสู่ยุทธภูมิจนชวนหมั่นไส้ ผมนึกในใจว่าถ้าเป็นผีจริงขอให้หลอกให้เข็ด ไปเถอะไม่ได้ความ นายแปลกว่าอย่างรำคาญเสียเวลา เข้าทุ่งเลย เดี๋ยวก็ได้ตัวโตๆสักสองสามตัวก็กลับได้ พวกเราทั้งหมดเห็นด้วย ขยับจะเดินทางรถลงสู่ทุ่งและกำลังหาทางข้ามลำคูข้างทางรถไฟ แต่ศิษย์นายเอ็ดดี้ยังกล้าหาญไม่ยอมตามเรา ยังคงส่องใต้หาจิ้งหรีดอยู่ทำให้เกิดความรำคาญแก่ใจเราขึ้นมาอีก เราจะทิ้งไว้อย่างไรคนเดียว พวกเราร้องเรียกให้รีบตามก็ทำเฉย เป็นนิสัยห่ำๆแก้ไม่ตก ไอ้บ้า ผมโมโหเดือดแล้วชวนกันหาทางข้ามต่อไป ให้มันโดนดีเสียบ้างจะได้เข็ด มีพิษเสมอไอ้นี่ ไอ้นี่ทำให้ห่วงเสียแล้ว อาบรรลัยเอ้ย นายแปลกชักเดือด เมื่อเดินห่างมาก็ไม่ยักตาม หน้าเขกกระบาลสักโป๊กหนึ่งหนักๆ ผมพูดโกรธเสียเวลาจริง ฉันเอง นายแปลกว่า เตะไอ้เอ็ดดี้สักทีเถอะ พูดแล้วจะเดินไปยังเจ้าเด็กอวดดี แต่ทันใดนั้นเองนายแปลกชะงักมองไป เราก็มองไปบ้าง เอ๊ะ เราทั้งหมดสะดุ้ง เป็นสิ่งประหลาดนัก เจ้าช่วยกำลังหาจิ้งหรีดอยู่อย่างก้มหน้าก้มตานั้น บัดนี้เราเห็นใครอีกคนยืนอยู่ใกล้ๆ แต่เจ้าช่วยคงไม่เห็น มุ่งแต่เอาตัวจิ้งหรีดให้ได้ ภาพประหลาดนั้นกระทำให้เราเกิดขนลุก เพราะมันทันทีทันใดนี่เอง พวกเราค้นหาจนหมด ที่แถวนี้มีแต่กอหญ้าสั้นๆเตี้ยๆ เพียงบังหลังเท้าให้มิดเท่านั้น และเหตุใดเจ้าคนที่ยืนดูเจ้าช่วยนั้นมาจากไหน จะมาได้อย่างเร็วอย่างไร ถ้าคิดว่ามาจากอื่น เรามีลูกตาถึงสิบสองดวง ค้นหาจนทั่วด้วยแสงใต้หกดวง สว่างไปไกลมาก ใครจะมุดต้นหญ้าสูงแค่คืบบังตัวอยู่ได้ ขณะนั้นเองเราเห็นเจ้าช่วยเงยหน้าขึ้น และแล้วก็ร้องโวยวายเผ่นมาทางเรา ดังเด็กคนแรก ผมถึงกับผงะถอยหลัง ความเชื่อตามเด็กที่เล่าให้ฟังชักแน่เสียแล้ว เจ้าช่วยมาล้มที่เราและหมดสติลง ผมบอกไม่ถูกว่าหัวใจมันเป็นอย่างไร มันวูบไปทั้งตัวรู้สึกตัวเบาหวิว แต่ใจของนักสู้ชักจะมีขึ้น ผีรึ มึงเอากับกูมานักต่อนักแล้วแต่เด็ก กูเอากับมึงละคราวนี้หมาจนตรอกแล้ว ที่พึ่งคือตัวเองในยามเปลี่ยวอย่างนี้คือเลือดร้อน ดุเดือด ทำใจให้เป็นบ้ากล้าแข็งเห็นช้างเท่าหมู โดดออกจากที่วิ่งสวนไปยังที่นั่น ก้มฉวยก้อนหินเหวี่ยงกราดไป พร้อมกับแช่งชักหักกระดูกขว้างมันไปทุกทิศด้วยฤทธิ์มุทะลุ สุดแต่ความเร็วจะหยิบก้อนหินได้ทัน เหวี่ยงเป็นปืนกลไปเลย คืนนี้ถ้ามึงเป็นคนกูจะฉีกเนื้อมึงเสีย ผมวิ่งตรงเข้าหาสวนั้น พอใกล้ผมเตะลมเคลี้ยวรอบตัวไป วันนี้ถ้ามึงเป็นผีมึงเอากูให้ตายกูยอมแล้ว กลัวมึงมามากแล้ว ผมวิ่งห่างพวกและเตะต่อยลมอยู่คนเดียว พอใกล้เข้าไปภาพนั้นก็ปรากฏขึ้นลางๆ มันเป็นศพห่มผ้าขาว หน้ามันเป็นซากศพ เนื้อแห้งติดกระโหลก แต่ผมมีอารมณ์บ้าเสียแล้ว หยุดชะงักนิดนึงเพียงให้แน่ว่าคนหรือผี ถ้าเป็นคนจะโดดล็อกทันที การไม่หยุดยั้งของผมนั่นเอง ไอ้ภาพอุบาทว์นั้นได้กลายเป็นนกสีขาวตัวเล็กนิดเดียว เกาะอยู่ที่เหล็กรางรถ ผมกวาดหินเสียพักเดียว ทุกสิ่งทุกอย่างหายไปสิ้น กลายเป็นความเงียบและมืดที่สุด เพราะผมทิ้งไต้เสียจานมาแล้ว ชักยืนงง หันมองรอบๆกาย ความกล้าหายไป ความว่างเปล่าทำให้เกิดความลังเลใจ ผมผจญอยู่คนเดียว ไม่มีใครตามมาเลย คงกำลังตื่นเต้น ผมตัดสินใจไม่ถูกว่าจะหันหลังกลับไปหาพวกหรืออย่างไร การประจันหน้าครั้งนี้มันแน่ยิ่งกว่าแน่ว่ามันคืออะไร ที่ลือกันนักว่าผีหลอกคนจับจิ้งหรีด มันแน่กับตาแล้ว นึกโกรธพวกข้างหลังว่าช่างกระไรหนอ นักเดินทางร่วมไม่มีหัวใจ รวดเร็วและบ้าบิ่นเสียบ้าง เห็นแล้วว่าเราวิ่งมาทำไมไม่ตามมาบ้าง แต่ความโมโหของผมนี้มารู้คราวหลังว่าผิด เพราะทางโน้นมีนายแปลกคนเดียวที่เป็นผู้ใหญ่ นอกนั้นก็เป็นเด็ก ทั้งยังเกาะและร้องกันงอแง อีกเจ้าช่วยก็กำลังจะเข้าตรีทูต เมื่อทุกสิ่งทุกอย่างเงียบไปเสียงจิ้งหรีดก็ร้องกันรอบไป เป็นอันว่าผมยืนอยู่คนเดียวในที่วังเวง เหลียวดูพวกแสงไฟอยู่ห่างมาก ผมวิ่งมาด้วยความโมโหจึงเร็วผิดธรรมดาไกลกว่าจะตามได้เร็วทันใจ ขณะที่ยังคิดอะไรไม่ออก มีเสียงคล้ายคนผิวปาก แล้วมีผ้าขาวผืนใหญ่เหมือนถูกทิ้งจากอากาศลอยกางแฉลบมาตามลมทำท่าจะคลุมผม อาการบ้าบิ่นก็เกิดขึ้น ผมทั้งเตะทั้งต่อยมันไม่มีอะไรเลย คล้ายผมเห็นไปเอง ผมไม่หยุดใช้กำลังซ้อมลม จนรู้สึกว่าแสงไฟสว่างจ้าจึงยั้งสติ พวกเรามาล้อมแน่น ผมพูดอะไรไม่ออกเลย ก้มหน้าบอกว่ากลับกันเถอะ อีตอนกลับนี่ชักรวนกันเป็นการใหญ่ ไม่มีใครอยู่หลัง และก็ไม่มีใครอยู่หน้า ลงท้ายนายแปลกออกหน้า ผมคุมหลัง จนออกมาที่ถนนมีผู้คนแล้ว ผมหายโมโหจึงเกิดความกลัวอย่างประหลาด คางสั่น พูดเล่าเรื่องให้นายแปลกฟังกระท่อนกระแท่นเต็มที แต่นายแปลกเชื่อว่าเป็นจริง เพราะมองเห็นเหตุการณ์อยู่กับตา กว่าจะเข้าบ้านนอน ระหว่างตรอกบ้านเอง เข้าตอนมืดก็อดเสียวไม่ได้ เรื่องนี้ผมเงียบไม่พูดให้ใครฟังเลย เจ้าบุญช่วยก็เงียบกลัวพ่อแม่จะด่าเอา ส่วนผมเป็นผู้ใหญ่กว่า นำเด็กไปโดนมาอย่างนี้ ผู้ปกครองต้องมาเล่นงานผมแน่ ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับเรื่องเล่าวรรณกรรมขนหัวลุกของครูเหมเวชกรในตอนไปจับจิ้งหรีด หากชอบกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับผู้เล่า การใช้คำพูดหรือคำอ่านผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยมาณที่นี้นะครับ แล้วพบกันใหม่ใน อี พี หน้า สวัสดีครับ